สวัสดีครับพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับผม คลิปนี้ต้อมก็อยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับผมนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 นะครับผม วันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 4 โมงนะครับผม และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตรงลานทำกิจกรรมนะทุกคน ตรงริมบึงนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้นะครับผม ตรงทางเข้าที่ 1 นี่นะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศก่อนการเล่นดนตรีนะครับผม นี่ โอ้โห อันนี้ยังไม่เริ่มนะครับ ฝรั่งต่างชาตินี้มานั่งรอกันแล้วนะครับผม คลิปนี้ต้อมก็จะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆ FC ได้ดูนะครับผม บางจังหวะหรือว่าบางการเล่นของคลิปนี้นะครับผม อาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าตรงไหนเงียบๆ ไปหรือว่าเสียงเพลงมันแตกต่างไปกับจังหวะการเล่นก็แสดงว่าติดลิขสิทธิ์นะครับผม แต่ก็เน้นบรรยากาศนะทุกคน นี่ครับ เมื่ออาทิตย์ก่อน 2 อาทิตย์ก่อนนี่แหละทุกคน เป็นการเฉลิมฉลองนะทุกคน ก็จะเล่นวง เขาเรียกอะไรทุกคน ออเคสตรานี่แหละทุกคนนะครับผม วันนั้นโอ้โห ผลตอบรับดีมากทุกคน ต้อมถ่ายลงติ๊กต็อก โอ้โห วิวนี้ทะลุแสน 200,000 ก็มีนะครับผม นี่ครับ นี่ทุกคน ต่างชาตินะครับผม นั่งชิลกันเลยนะครับ นี่ โอ้โห ตรงนั้นนั่งตากแดดเลยนะครับผม นี่ครับ นักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ชอบมากนะครับผมนะ กับบรรยากาศดนตรีในสวนนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นนี่เลย มุมตึกสวยๆ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศซาวด์เช็คนะครับ นี่แต่ละอาทิตย์นะทุกคนก็จะมีวงดนตรีวงต่างๆ นะครับผมนะ มาเล่นให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้ดู แล้วก็คนไทยเองนะครับผมที่เข้ามาเดินเล่นพักผ่อนภายในสวนนะครับผม นะครับ ก็จะเปลี่ยนวงกันไปนะครับผม บางวันหรือว่าบางอาทิตย์นะครับผมก็จะเป็นวงของนักเรียนนะครับผม เพราะว่าทาง กทม. เองก็จะส่งเสริมนักเรียนอยู่แล้วนะครับผม ในการแสดงความสามารถนะครับ นี่ทุกคน นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางไปมานะครับผมนะ เข้ามาในสวนนี้ก็แวะกันมานั่งฟังนะครับผม เพราะว่าตอนเย็นๆ นี้จะได้บรรยากาศดีมากนะครับ ทุกคน ต่างชาตินั่งชิลเลยนะครับ คนไทยก็มีอยู่นะครับผมนะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับผม ชาวไทยน่าจะไปนู่นแหละทุกคน สวนลุมพินีนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับผม ในงานกาชาดนะครับ บางคนก็น่าจะไปรอการจุดพลุนะครับผม ที่สะพานพุทธนะครับ วันนี้งานวิจิตรเจ้าพระยาน่าจะหมดวันที่ 23 นะครับผม เป็นวันสุดท้ายนะ ตามที่ตารางนะครับผม ส่วนในสวนเบญจกิตินะครับผม ก็จะมีกิจกรรมงานแสดงดนตรีในสวนนะครับผม ต่างชาตินั่งชิวเลยนะครับผม <laughs> นี่ครับ เมืองไทยทุกคน
ท่านอีกรอบนะครับ เดี๋ยวเจอกันทีจะขอเปลี่ยนเวลาไปเล่น 4 โมง 40 นะครับ แล้วก่อนหน้าเจอกันทีจะ opening act โดยน้องอังเดรนะครับผม จะดำโซโล่โชว์นะครับผม
นี่
แล้วพบกันครับผม
เล่นอีกที 4 โมง 40 นะครับ นี่ครับผม เขาก็จะเลิกประมาณ 6 โมงนะครับผมนะ
Check, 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 one, two.
การเล่นดนตรีในสวนนะครับ
มันเบาเลย
อันนี้ก็จะเป็นการซาวด์เช็คนะทุกคน
Check, check, one, two.
ต่างชาติทุกคน
Check, one, check, one.
นี่ครับ เยอะนะทุกคน ต่างชาติมาเดินเล่น ชมบรรยากาศภายในสวนนะครับ
Check one, check one.
นี่ชิลเลย นี่ร้านดังของเราทุกคน มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับ นี่ทุกคนก็จะเป็นการซาวด์เช็คนะครับผมนะ ต้อมก็อยากให้วงแบบว่าเล่นออร์เคสตรานี่แหละทุกคนมาเล่นนะทุกคน คนเยอะนะ ถ้าวงนั้นมานะครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยกันมานะครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นวงไม่ใหญ่นะทุกคน แต่ก็ดึงดูดผู้คนนะครับผมนะ ให้มานั่งรับฟังนะครับ บรรยากาศผ่อนคลายผ่อนคลายนะทุกคนในกรุงเทพมหานครนะ ปีหน้าหวังว่านะครับผมนะ เรื่องร้ายๆ ทั้งหมดนะครับผม น่าจะอยากให้จบปีหน้านะครับผม ประเทศไทยจะได้แบบว่ามีบรรยากาศที่คึกคักกลับมานะครับ เห็นข่าวออกมาว่าจะจบวันที่ 15 เดือนมกรานะครับผม ว่าจะจบจริงไหมนะ ต่างชาติก็มานั่งฟังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการซาวด์เช็คกลองนะครับ ว้าว ทุกคน นี่ครับผม คนก็เยอะนะครับผมนะ นี่ครับ มีทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมนะ ที่มาฟังเพลงกันนะครับ นี่ทุกคน นั่งชิลกันเลยนะครับผม
ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เห็น ครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่ามองดาว จริงๆเจอกันทีแล้วดั้งเดิมนี่มี4คนครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งได้ออกไปทำกิจการส่วนตัวแล้วนะมีหนทางที่ดีกว่าก็เลยฝาก
เล่นดนตรีแล้วไม่รุ่งว่างั้น
เพราะเพลงนี้ อยู่ในทุก streaming platform นะ ใช่ไหมพี่หนุ่มมองดาว
ใช่ครับก็เป็นหนึ่งในอัลบั้มชุดแรกของเรา จริงๆเรามีหนึ่งอัลบั้มนะครับ เพลงนี้อยู่ในแผ่น อัลบั้ม
นี่นะครับผมนะ บรรยากาศนี่ก็ชิลมากๆทุกคนอากาศดีมากนะครับผม ก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้ต้อมก็เอาบรรยากาศงานดนตรีในสวนที่สวนเบญจกิติมาฝากพี่ๆ FC ทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
วันนี้